เรากำลังเปิดเสียงวันก่อนนะฮะ 23 พฤศจิกลองฟังที่เขาบอกว่าจับแพะฮะ
วัดกันด้วยหลักฐานที่ชั้นศาลดีกว่าครับ
ทางเรามั่นใจว่ามีหลักฐาน
มั่นใจครับไม่มีหลักฐานพวกผมไม่ได้ทำปทุมวันไม่ได้ทำนี่
หลักฐานชิ้นนั้นเป็นอะไรครับ
เราคิดว่าตำรวจเขามีพยานหลักฐานอะไรถึงจับเพื่อนเรามา
ไม่มีหรอกครับพี่แค่เห็นเป็นอุเทนถวายกับปทุมวันแค่นั้นเลย
เรารู้จักกับวินไหม
ใครครับ
วินกับล้อรู้จักไหม
ไม่รู้จักครับ
รู้จักล้อ
ที่อยู่ตาม
ใครครับ
มีเพื่อนชื่อวินกับล้อไหม
ไม่มีครับ
ที่อยู่ตามบัตร
แสดงว่าเราเพื่อนเราไม่รู้จักสองคนนี้เลยใช่ไหมครับ
คือใครครับ
เรายืนยันในความบริสุทธิ์ใจของเพื่อนเราทุกคนป่ะวันนี้
ยืนยันนะพี่
ยืนยันว่าไงน้อง
เพื่อนผมไม่ได้ทำ
ไม่ได้ทำเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้กังวลเลยไหม
ไม่กังวลนะพี่
เพื่อนหน่อยได้ไหมคะ
แล้วน้องอยากบอกแทนเพื่อนนะว่าเพื่อนตัวเองไม่ได้แพ้
เป็นตัวแทนที่พูดแทนเพื่อนได้ไหมนะตอนขนาดนี้
ถ้าเรามั่นใจว่าเพื่อนเราไม่ได้ผิดอะค่ะ
ก็วัดกันด้วยหลักฐานที่ชั้นศาลดีกว่าครับพี่
หลักฐานเกี่ยวกับอะไรครับน้องที่
ก็ที่ตำรวจเขาจับพวกผมมาก็วัดกันที่หลักฐานดีกว่าพี่ว่าหลักฐานมีอะไรบ้าง
แต่เราเพื่อนเราไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องรู้กับผู้ก่อเหตุเลยใช่ไหม
ไม่ได้มีครับ
ไม่รู้จักเลยใช่ไหม
อาวุธอะไรนี่น้องเคยเห็นบ้างไหม
ไม่เคยเห็นครับผมเรียนอย่างเดียวพี่
เรียนอย่างเดียวแล้วยืนยันว่าพวกเราก็เรียนอย่างเดียวไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับปทุมวันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องนี้ครับพี่
ไม่ได้เกี่ยวเลย
ใช่ครับ
แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นน่าจะมาสาเหตุอะไรในส่วนตัวของเราถ้าเราคิดว่า
ผมไม่รู้ครับพี่อุเทนถวายเคยไปยิงเด็กช่างอุดไว้เนี่ยพี่ช่างอุดหรือเปล่าพี่
เอาเราคิดเป็นสถาบันอื่นเหรอ
ใช่ครับ
ไม่เกี่ยวไม่น่าเกี่ยวกับเราอะไรประมาณนี้
ไม่เกี่ยวกับปทุมวันนะพี่
น้องอยู่ในกลุ่มไลน์8ก็ปทุมวัน890
ไม่ได้อยู่พี่ผมไม่ใช่ปทุมวันพี่
อะไรที่ทำให้เรามั่นใจ
ครับ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี่คือภาพในอดีตที่เขาอ้างว่าพวกเขาเนี่ยเป็นแพะและได้ยินสำเนียงการตอบโต้ไหมฮะก็พูดง่ายๆคือเหมือนถามคำตอบคำแบบห้วนๆหน่อยล่าสุดตัดภาพไปที่โรงพักเลยวันนี้พอชนันชิตโดนคุมตัวเป็น1ใน13คนแล้วทันทีที่นักข่าวเจอชนันชิตหรือว่าเป๊ปซี่นักข่าวก็ถามย้อนกลับไปอีกบอกคิดยังไงน้องยังคิดว่าน้องเป็นแพะรับบาปอีกหรือไม่ปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะครับพอถามปุ๊บเนี่ยชนันชิตไม่ตอบคำถามใดๆทั้งสิ้นมีบรรยากาศตอนที่มีการเอาไมค์ถามชนันชิตวันนี้ลองฟังเสียงดูหน่อยนะฮะ
หาปัจจัย เป๊ปซี่มีอะไรจะพูดไหม
ปะคะตัวเองเป็นแพ้เปล่า
มีอะไรจะพูดไหม
ตัวเองเป็นแพ้ไหมลูก
จะพูดอย่างนั้นอีกไหมจะพูดอย่างนั้นอีกไหม
ขอโทษพี่ขอโทษครับ
แพ้ปะคะ
คุณผู้ชมเชื่อไหมพี่ชนันชิตของผมเนี่ยนะเพราะพี่ก็ค่อนข้างจะเฟี้ยวฟ้าวเหลือเกินตั้งแต่โดนจับตะโกนด่าตำรวจตั้งแต่วันที่แก๊งโดนจับพี่หาว่าตำรวจจับแพะ คุณผู้ชมดูตอนจบของชนันชิตหรือว่าเป๊ปซี่ชื่อเหมือนกับน้ำอัดลมซ่าจนหยดสุดท้ายดูตอนจบนะฮะเขาถามว่ามีอะไรอยากจะพูดไหมกับเรื่องนี้เจ้าตัวตอบคำถามได้ยังไงรู้ไหมฮะผมไม่มีอะไรจะพูดอ้อฝากบอกหน่อยผมชอบแมนยู
ไปฟุตบอล
ลองฟังเสียงฮะ
มีอะไรอยากพูดไหมมีอะไรอยากบอกครั้งก่อนเราบอกตำรวจจับแพ้อะไรอย่างเงี้ยมีอะไรอยากพูดอะไรไหม
มีอยากพูดอย่างหนึ่ง ผมชอบแมนยูครับพี่
อะไรนะชอบแมนยูเหรอ
ใช่